สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OPZ TV อีกแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาชี้แจงเรื่องที่พิมพ์ใน Facebook ของผมนะหน้า Facebook ส่วนตัวว่าเอ่อเซิร์ฟเวอร์ซิซัสทำไมถึงทำการปิดเซิร์ฟแบบปิดถาวรไปเลยเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีเหตุผลก็คือเราสองคนเนี่ยโดนโกง เรียกว่าน่าน่าน่าจะโดนโกงก็เป็นไปได้เลยนะครับเพราะว่าเออมันเกิด
ใช่ ใช่ใช่
มันเกิดจากคือเซิร์ฟเวอร์ซิซัสเนี่ย คือมันเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่พวกผมเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะได้เล่นแบบสนุกสนุกแบบตามใจตัวเองกับแฟนคลับเพราะว่าถ้าเราไปเล่นอะไรแบบรุนแรงในเซิร์ฟเวอร์คนอื่นเนี่ยคือคนอื่นเขาจะเดือดร้อนเข้าใจใช่ไหม
ใช่ใช่มันเดือดร้อนคนอื่นไง
ใช่มันเป็นเรื่องที่เดือดร้อนคนอื่นเราก็เลยจุดประสงค์ของเราก็คือสร้างเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาเพื่อที่เราสามารถเข้าไปกินกับแฟนคลับได้และแฟนคลับก็สามารถแบบยิงเราทำอะไรกับเราก็ได้ซึ่ง
ใช่
คอนเซปต์ตอนแรกในซีซั่นแรกอะที่เราเคยสร้างอะคือมันไม่ได้เป็นแบบ roleplay นะว่า GTA เซิร์ฟเราอะ
อืม
จริงๆนะ GTA เซิร์ฟเรามันไม่ได้เป็นแบบ roleplay จ๋าอะไรประมาณนี้นะครับคือมันเป็นแบบเซิร์ฟเวอร์เรียกได้ว่ามั่วเลยก็ว่าได้นะพวกของต่างๆนานาเออมันเป็นแบบสำหรับให้แบบทุกคนนี่มามาเจอเราอะมาเจอเราวิ่งหนีเราฆ่าเราแล้วก็แบบหัวเราะกับเราหรือแบบแม่งด่าเราอะไรประมาณนั้นคือเราออกแบบเซิร์ฟเวอร์มาไม่ให้เหมือนกับช่วงสมัยที่ผม
ใช่
cast infestation อะเออคือผมต้องการอย่างนั้นด้วยแต่ทีเนี้ยมันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าพอเราทำพวกเออเซิร์ฟเวอร์ไปนั้นแบบเซิร์ฟเวอร์แบบนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีเนี้ยมันมันเกิดว่ามันมีคนเริ่มสนใจเยอะเข้าใจใช่ไหมสนใจที่แบบอยากจะเข้ามาเล่นเซิร์ฟเวอร์เราเยอะพออยากจะเล่นเซิร์ฟเวอร์เราเยอะปุ๊บเนี่ย
อืม
ทีนี้ปุ๊บมันมีเป็นช่วงเปลี่ยนผันก็คือช่วงนั้นใน GTAV roleplay แม่งมาแรงมาก
ใช่มันมาแรงอ่ะใครๆก็ทำอ่ะ
อืมใครๆก็ทำเราก็เลยหลอกอยากจะลองแบบเป็น roleplay roleplay ที่ไม่ใช่ roleplay ก็จะไม่แบบเป็น roleplay แต่ว่ากูพวกกูสามารถแกล้งกันได้อะเออ
อืม
และทีนี้ด้วยความที่ว่าเราสองคนแม่งไอ้เหี้ยสมองด้านการทำเซิร์ฟเวอร์แม่งแบบไอ้เหี้ยชั้นต่ำมากอะจริงๆนะเออแม่งสมองแบบต่ำมากๆเราเลยต้องจ้างแอดมินครับ
<laughs>
จ้างแอดมินเพื่อที่จะมาทำเป็นเซิร์ฟเวอร์ให้กับพวกเราถูกต้องใช่ไหมอ่ามาจ้างแบบมาดูแลเรื่องอันนี้อย่างนี้แล้วก็คือพวกเซิร์ฟเวอร์อย่างเงี้ยแน่นอนอยู่แล้วครับว่าระบบเติมตังค์เนี่ยมันต้องมีเพื่อว่าจะได้แบบ
อืม
support พวกเราให้ทำเซิร์ฟต่อไปได้ใช่ไหมคนละแบบไม่กี่บาทห้าสิบบาทร้อยบาทก็ว่ากันไปใครแบบศรัทธาอะไรก็แล้วแต่มึงหรือใครจะเข้ามาเล่นฟรีก็แล้วแต่มึงคือเราหวังแค่นั้นเออ
ใช่
แต่ทีนี้เนี่ยมันมีอยู่คนคนหนึ่งครับจริงๆสองคนมีอยู่สองคน มีอยู่สองคนเลยแต่ว่าผมไม่ขอเอ่ยนามแล้วกันนะสองคนเนี่ยคือคนแรกเนี่ยเขาเป็นเออเหมือนกับเป็น developer พวกดูแลโคโลให้เราถูกป่ะ
ใช่ใช่
อ่าส่วนอีกคนนึงก็เป็นเหมือนกับแอดมินแอดมินที่ดูแล
ใช่คอยดูแล รวมๆมาแหละ
คอยดูแลรวมๆคอยแบบสร้างเอ่อพวกเอ่อเขาเรียกว่าสีสันในเซิร์ฟเวอร์อะไรประมาณเนี้ย
อืม
และทีนี้เนี่ยสองคนนี้คือเป็นคนที่แบบว่าเราไว้ใจให้ทำงานมากๆถูกไหม
อือฮึใช่
เราไว้ใจให้ทำงานแล้วก็อยากจะบอกว่าเซิร์ฟเวอร์ซีซ่าทุกคนเคยดูรู้กันอยู่นะครับว่ามันเปิดมากี่ปีแล้วมันเปิดมานานมากๆแล้วนะแล้วก็สองคนนี้ก็อยู่กับเรามาจริงๆแม่งแม่งอยู่มานานมากเลยนะ
เออนานนานเลยอะ
อยู่มานานมากๆเลยและทีเนี้ยมันเกิดมันเกิดเหตุตรงที่ว่า หลังๆอ่ะหลังๆคือพวกเราไม่ค่อยได้เข้าไปดูแลเซิร์ฟไงพวกเราแม่งแบบไม่ค่อยได้เข้าไปดูแลเซิร์ฟพวกเราแบบแม่งต้องทำงานตัวเองอ่ะกูต้องทำงานตัวเองเซิร์ฟแต่ว่าเซิร์ฟทุกครั้งก็คือพี่พีเป็นคนจ่ายนะ
ใช่ อืม อืมใช่
อ่าพี่พีจะเป็นคนจ่ายค่าโคโลเซิร์ฟคือเรียกได้ง่ายแม่งเจ้าของเซิร์ฟเวอร์แม่งจ่ายเออแต่ทีนี้เนี่ยพอเราไม่ได้เข้าไปดูแลเซิร์ฟนานๆเนี่ยเหมือนสังคมในเซิร์ฟเวอร์มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคือมันมันมีหลายต่อหลายเรื่องมากครับเรื่องแบบคนในเกมเรื่องแบบแอดมินต่างๆนานาคือมันเริ่มเยอะขึ้นมาเรื่อยทีนี้เนี่ย
เออ
มันเป็นข้อข้อข้อตั้งสังเกตได้อย่างหนึ่งว่าก็คือเซิร์ฟเวอร์เราอะทำไมยิ่งทำมันยิ่งแบบมันยิ่งไม่น่าเล่นลงเรื่อยๆเว้ย
เออ
เออถ้าตั้งที่แบบ กูกำหนดว่าเออไอ้เหี้ยเซิร์ฟกูมันไม่ roleplay นะพวกมึงไม่ต้อง roleplay เลยมึงจัดการอย่างนี้เลยกูต้องการเซิร์ฟเวอร์ที่ไม่ roleplay กูไม่ต้องการแบบเห็นคนมานั่งเออ roleplay เป็นอย่างงู้นอย่างงี้มานั่งทำงานอะไรกูไม่ต้องการอย่างนั้นกูต้องการให้แบบแม่งพวกมึงมีปืนเปิดมาปุ๊บยิงกันเลยตั้งแก๊งยิงกันได้เลยเว้ยเออนั่นคือจุดประสงค์จริงๆแล้วพวกกูแบบจะเข้าไปเกรียนง่ายๆเหมือนพวกซีซั่นแรกอะใช่ไหมอะที่แม่งแก๊งเยอะไปหมดเออกูต้องการอย่างนั้น
อืม
และทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดตรงที่ว่า เออ ทุกอย่างที่ไอพีเป็นคนสั่งการไปอะไอพีเป็นคนสั่งการก็คือแม่งแบบเรื่องรถเรื่องระบบต่างๆเรื่องการอัปเดตเนี่ยคือมันไม่ค่อยคืบหน้าเว้ยใช่ไหมพี่
เออใช่
เออคือแบบมันไม่ค่อยคืบหน้าครับมันเป็นแบบมันเรียกว่ายังไงอะเรียกว่าสั่งหนึ่งอย่างอะ แม่งได้แม่งแม่งเป็นอาทิตย์เป็นเดือนกว่าจะทำอะ
อืม ใช่บางทีสั่งอย่างหนึ่งได้อย่างหนึ่งเงี้ย
เออ
ตรงกันข้ามกับที่เราพูดไปเงี้ย
และแบบ
อืม
และแบบทำไมเราถึงไม่เราเราเราถึงไม่แบบไม่กระตือรือร้นหรืออะไรจริงๆอยากจะบอกว่า แม่งเรากระตือรือร้นนะเว้ยแต่ว่าไอ้เหี้ยด้วยความที่แบบมันเป็นคนที่สนิทกับเราไงเข้าใจปะ
ใช่มันเป็นความเคยชินมากกว่าแบบเคยฝากโน้นฝากนี้ทำเออมันก็แบบเคยออกมาโอเคเงี้ยแล้วก็สั่งทิ้งไว้แล้วก็ปล่อย
เออเออ ใช่ เออแล้วมันก็ออกมาโอเคตลอดนะแต่พอหลังๆกูรู้สึกว่าเฮ้ยเหี้ยไอพีก็รู้สึกว่าทำไมมันไม่มันไม่ใช่แล้วว่ามันไม่ใช่ละคือมันเป็นอย่างนั้นเนิ่นนานมาเป็นปีๆเลยนะคือเซิร์ฟพีซานแม่งเป็นเซิร์ฟที่มีปัญหาภายในแม่งบ่อยมากครับแบบเปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดอยู่นั่นทำไมถึงเปิดปิดแต่เพราะอะไรแม่งเพราะมันแบบ
เออแล้วก็ปล่อย อืม อืม
เราพยายามที่จะเอาอะไรดีๆให้กับคนเล่นน่ะเข้าใจป่ะเออ
อืม
คือเราแม่งคิดไปแล้วว่าอะไรมันดีเว้ยแต่ไอคนที่ทำมันไม่ยอมทำตามเราเข้าใจป่ะทั้งๆที่เราจ้างมันเว้ย เออทั้งๆที่มันเป็นคนที่รับผิดชอบในส่วนนี้แต่มันไม่ทำเว้ย แล้วก็แม่งที่ เอาเราเข้าเรื่องแม่งที่ไอ้นี่เลยที่ที่ผมมานั่งมานั่งมานั่งพิมพ์หน้าเฟซวันนี้เลยก็คือมันเกิดเหตุการณ์ที่ว่า <coughs> มันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าก็คือพี่พีเนี่ย บอกแล้วหลายต่อหลายครั้งแล้วว่าแม่งเซิร์ฟเวอร์แม่งไม่เฮียแม่งไม่ work แล้วใช่ไหมพี่
เออมันมันมันไม่ไหวแล้วอะ
เออเซิร์ฟเวอร์มันไม่ไหวแล้วเว้ยมึงต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเว้ยซึ่งไอ้เฮีย
มันไม่ไหวแล้วจริงๆเว้ย อืม
ซึ่งผมเคยพูดกับพีแล้วว่าพีกูว่านะไอ้เหี้ยถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยแม่งพวกชื่อเสียงต่างๆเนี่ยมันจะตกผลกระทบกับเราไงก็คือเหี้ยเราเป็นเจ้าของเซิร์ฟถูกป่ะ แอดแอดมินแม่งไปทำเหี้ยอะไรไว้แม่งแบบไปไปทำอย่างงู้นอย่างงี้แม่งให้คนในเซิร์ฟแม่งเลิกกันไอ้เหี้ยสุดท้ายใครเสียใครเสียเออชื่อเสียงก็คือเราแต่เราไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะ
ใช่ ใช่เพราะ ใช่เราไม่รู้เรื่องเพราะว่าหัวเซิร์ฟมันก็เป็นชื่อเราอะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอะ
เออและอยากจะบอกว่าทุกวันเนี่ยไอ้เหี้ยก่อนก่อนวันเนี้ยตั้งแต่แบบหลายเดือนที่แล้วแล้วนะคือแม่งเหมือนกับพวกผมแม่งไม่มีตัวตนในเซิร์ฟเลยคือแม่งกูไม่สามารถทำอะไรได้เข้าไปทุกครั้งแม่งจะต้องโดนแบนก่อนเลย
ว่า เออ เออนั่นดิ
คือไอดีแม่งจะโดนแบนก่อนเลยว่าคือทำไมต้องโดนแบนเพราะอะไรทำไมแม่งต้องแบบโดนแบนแล้วค่อยไปปลดแล้วค่อยเข้ามาทำไมมันชอบมีปัญหาบ่อยครั้งเว้ยคือและยิ่งพี่พีสั่งการอะไรสั่งงานอะไรไปนะคือแบบแม่งแม่งจะไม่ไม่ได้เรื่องอ่ะ
เออคือคือมันก่อนก่อนที่เรื่องจะสั่งเนี่ยคือบูมแบบเหมือนเสนอให้แบบเออไม่ไหวก็ปิดปิดไปเลย
เออ
ไอเราก็แบบว่าเออก็อยู่กันมานานก็ไว้ใจก็เลยลองแบบเออสุดท้ายว่าลอง แบบ big update สักทีคือแบบว่าเหมือนแบบไปนั่งจี้งานอ่ะไอ้บูมก็บอกเธอให้นั่งจี้เลยนั่งจี้เลยทีนี้ก็เลยแบบว่าลงมาคุมเองลงมานั่งทำกับเขา
อืม
เออนั่งทำไปทำมาเอ๊ะทำไมมันเร็วอย่างวะเฮ้ยอะไรอะไรที่มันเคยค้างเป็นอาทิตย์เป็นเดือนกูมานั่งคุมเชี่ยมันเสร็จในห้านาทีบางคำสั่งบางสคริปต์อะไรมันเสร็จในแบบสิบนาทีเสร็จแล้วอะ
เออ
พอรวมๆแล้วเอ้าสองชั่วโมงทุกอย่างที่แบบคาราคาซังมาเป็นเดือนเป็นปีเอ้ามันเสร็จเลยนี่หว่าพอมานั่งดู
เออ
โอ้โหเออก็มันก็เร็วนี่หว่าทีเนี้ยหลังจากอัปเดตไปเนี่ยก็ผ่านไป
แล้วทำไม
อาทิตย์สองอาทิตย์มั้ง
อืม
ทีนี้ก็กลับมาอีหลอบเดิมเลยทีนี้คือจบเลยก็แบบว่าเออไม่ไหวแล้ววะมัน
เออ
ไม่ไหวแล้วอะเออ
แล้ว
กลับมาเหมือนเดิมไปแล้วอะ
แล้วแล้วที่เป็นประเด็นมากที่สุดก็คือเรื่องเงินเว้ย เรื่องเงินในเซิร์ฟเวอร์เว้ย จริงๆเงินในเซิร์ฟเวอร์นี่แม่งเป็นเรื่องที่ใหญ่มากเพราะว่าการที่จะทำเซิร์ฟเวอร์อะไรอย่างนี้มาได้ครับแล้วก็ทุกคนเติมตังค์หรืออะไรเข้ามาแม่งมันจะต้องมี statement เว้ย เข้าใจป่ะว่าใครแม่งเติมเงินอะไรเข้ามาคือแม่งทุกอย่างมันต้องเข้าผ่านไอพีเพราะพีแม่งเป็นคนจ่ายเซิร์ฟเวอร์เว้ยผมเป็นคนแค่คนโปรโมทพีเป็นเจ้าของเซิร์ฟเวอร์
อืม ใช่
ซึ่งไอ้เหี้ยแรกๆอ่ะช่วงแรกๆที่ทำอ่ะคือทุกอย่างแม่งผ่านพีหมดเลยถูกป่ะ
ใช่ใช่มันผ่านหมดเลย
เออแต่ว่าตอนนั้นมันยังเป็นระบบการเติมเงินแบบว่าพอเติมพอเด็กเติมเงินปุ๊บจะต้องเข้ามาแจ้งใน ที เอส และจะมีแอดมินซึ่งสนิทกับผมคนเนี้ยแม่งเข้าเข้าไปเข้าไปให้ของเขา
ใช่
ถูกไหม
อืม
และต้องทำอย่างนั้นทั้งวันทั้งคืนคือแม่งมันเป็นระบบที่แบบมันเหนื่อยเว้ย
ใช่เพราะว่าเวลา on แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันบางทีตีห้ามาซื้อของตีสามมาซื้อของแล้วแอดมินที่แบบบริการตรงนี้เขามีอยู่แค่คนเดียวไง
ใช่ อ่าใช่ใช่บริการตรงนี้และทีนี้เนี่ยไอคนที่ผมว่ามันมีประเด็นเนี่ยก็คือมันเสนอเรามาใช่ไหม
เออ ใช่มันเสนอมา
มันเสนอมาว่าให้เออพี่เป็นระบบเติมเงินในเว็บ
อ่าใช่ใช่
อ่าเป็นระบบเติมเงินในเว็บแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเติมเงินในเว็บพอเติมเสร็จปุ๊บเสร็จก็จะ add ของเข้าตัวละครเลย
ใช่
อ่าแต่ทีนี้มันมีปัญหาไงพีอาร์พีเล่ามา
ก็ อืมมันก็ต้องใช้แบบว่าพวกธุรกรรมออนไลน์ไงแล้วแบบเราก็ไม่ได้แบบเตรียมการล่วงหน้าแล้วมันบังเอิญบังเอิญมามาติดโควิดพวกธนาคารอะไรมันก็จะแบบว่าคือถ้าเราจะไปทำธุรกรรมออนไลน์มันก็ต้องแบบว่ามีการจองล่วงหน้า
อืม อ่าอ่าถูกต้อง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 
อาทิตย์เลยนะบางทีอ่ะ ใช่ โดยเฉพาะกสิกรอ่ะกูแบบ
อ่าใช่
ครึ่งเดือนเลยอ่ะกว่าจะได้คิวอ่ะ
และเป็นในห้างด้วยนะ
ใช่ใช่ แล้วทีนี้ไอ้คนที่เขาเสนอเนี่ยเขาก็ทำทุกอย่างมาเสร็จสรรพแล้วเขาบอกว่าเขาใช้บัญชีเขาก่อนไหม
และทีนี้ อ่า
เออก่อนพี่จะมาเปลี่ยนก็เลยใช้ไป
อ่า
ก็กว่าผมจะได้คิวก็เป็นเดือนเลย
อ่าใช้บัญชีใช้บัญชีเขาก่อนอ่ะ
ของกสิกรก็เลย ใช่แล้วทีเนี้ยมันเราก็ไม่รู้อะไรเลยไงมันเงินมันทุกอย่างทุกอย่างในเซิร์ฟที่มันเพิ่งเปิดเนี่ยมันไหลเข้าเขาคนเดียวอะ
อืม
รวมไว้ในจุดเดียวแล้วเราไม่สามารถเช็คอะไรได้เลยไง
อืม
เออ
และที่
คือตอนแรกอะเขาเขาก็มียอดมีอะไรให้ดูนะตลอดตลอดก็
อ่าอ่าอ่า
อืมแต่เราก็ดูแล้วมันไม่มันไม่เข้าใจมันงงมากเลยบางทีอ่ะเออก็บางทีก็มีอธิบายมีอะไรก็เออปล่อยผ่านไป แต่พอมันเริ่มผ่านไปสักพักสักสองสามอาทิตย์สักเดือนเนี่ย แล้วก็เริ่มเป็นสองเดือนเนี่ยมันเริ่มแบบไม่มี report ไม่มีอะไรเลยไม่มีแจ้ง feedback อะไรเลยเงียบ
เออ เงียบเงียบ
ติดติดต่อก็ยากอะไรเงี้ยเออ
เงียบไม่พอแม่งติดต่อยากมากเว้ยคือแบบพิมพ์แม่งเฟซไปคือจะเห็นได้เลยถ้าเกิดพี่พีพิมพ์ไปนะพิมพ์ไปหานะแม่งแบบจะขึ้นเป็นวันที่แต่ไม่มีการตอบไม่มีการอ่านอะไรเลยเว้ย
ใช่
เหมือนแม่งเหมือนแม่งกด
ใช่
ignore ข้อความไปเลยแล้วประเด็นก็คือไอ้พวกเงินพวกนี้น่ะ เงินพวกนี้ แม่งพูดยังไงเดียวเงินเงินคือแม่งเงินแม่งไม่ได้เข้าเซิร์ฟเวอร์เลยเว้ย
ใช่คือคือเราอ่ะเป็นคนที่แบบชอบเช็คอะไรอย่างงี้เว้ยแล้วแบบว่าเราเช็คไม่ได้อ่ะแล้วทีเนี้ย เรามารู้จากคนเล่นในเซิร์ฟว่าเขาเติมเขาอะไรกันคือคือบอยอ่ะจะเป็นคนที่แบบว่ามาเล่นในเซิร์ฟบ่อยมากบอยรักเซิร์ฟนี้ไง
อืม อ่าอ่า ใช่ใช่
เออแล้วบอยลอยบอยมาบอกว่าเอ้ยน้องพวกน้องคนนั้นเขาเติมเขาเติมอะไรกันเยอะแยะ ทีนี้เราก็เออจำ feedback ตรงนี้ไว้แล้วพอมาถามมาคุยมันมันไม่ตรงกันเว้ย
เออมันไม่ตรง
เออทีเนี้ยมันเริ่มไม่ตรงแล้วอ้าวอะไรวะเออมันเริ่มไม่ตรงแล้วเว้ย
เออ มันไม่ตรง คือผมจะบอกคุณนะครับคุณผู้ชมว่าน้องๆในเซิร์ฟอะแม่งเติมกันหนักมากบางคนห้าพันบางคนหมื่นเติมกันและเติมกันประจำเลยเว้ยคือพวกรถ
เติมหนัก ใช่
donate ที่แม่งมาอวดกันอะคือแม่งแพงแล้วเว้ยหนึ่งคันอะ แม่งแพงมากคือแม่งมันเติมหลายๆอย่างครับแม่งแบบเป็นพันเป็นหมื่นเป็นพันเป็นหมื่นแล้วเติมกันหลายคนเติมกันเป็นแก๊งอะคือแม่งยอดแล้วตรงนั้นคือแม่งเป็นแสนเลยเว้ย
อืม
เป็นแสนแสนเลยและประเด็นคือไอ้ช่วงแรกๆอะที่แม่งเงินเข้าคือพี่พีก็ได้มาเขาเรียกว่ามามาสานต่อแบบเติมเซิร์ฟเวอร์ทำทำให้เซิร์ฟเวอร์มันไปต่อได้ถูกป่ะ
ใช่
แต่หลังๆที่มันมาเป็นแสนๆคือแม่งหายไปไหนหมดด้วย
ใช่ ใช่ไอ้บอยก็ยังงงไปไหนหมดไปไหนหมด
เออเงินน่ะหายไปไหนหมดคือทีนี้ก็เรามาจับไตได้ว่าเขาแม่งเอาของไปขายกันหลังเกมถูกไหม
ใช่
ไปขายกันแบบเป็นเงินนอกครับไปติดต่อขายกันแบบ แม่งเหมือนเสกของขายกันอะเสกของขายให้อภิสิทธิ์คนในเซิร์ฟเออแต่ว่าแบบไม่ได้ไม่ได้ผ่าน
อืม
Official Server อะไรประมาณนั้นแม่งแบบเหมือนแอดมินเสกของขายเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองอะไรประมาณนั้นอะเออมันก็เลยจับได้เว้ย ทีเนี้ยแม่งจับได้ตรงที่ว่าเพื่อนเราคนหนึ่งแม่งเข้าไปใน Discord เปล่าวะ มันเข้าไปเข้าไปใน
ใช่
Discord แล้วมันก็ได้ยินพวกพวกที่อยู่เอ่อพวกที่อยู่แก๊งหมอเว้ยพวกพวกหมอแม่งคุยกันบอกแม่งจะทำอะไรจะทำเซิร์ฟใหม่อะไรวะ
ใช่ เขาบอกว่าเขาจะแยกไปทำเซิร์ฟของตัวเองกัน
อ่า
คือคือตรงเนี้ยคือพอเราวานให้เขาทำเซิร์ฟอะไรเงี้ยเขาจะทำ ทำนิดๆหน่อยๆอ่ะแต่ว่าโดยรวมแล้วสรุปแล้วมันจะทำออกไปในแนวสิ่งที่เขาชอบมากกว่าเว้ย
อ่าไม่ได้ทำตามที่เราสั่งอ่า
อย่าง อย่างสมมติเราชอบแบบ บ้านป่าเมืองเถื่อนไล่ยิงกันแต่เขาชอบ
เออ
roleplay แต่เวลาเราสั่ง
เออ
เออเราสั่งเข้าไปร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาจะทำแบบสิ่งที่เราบอกอะประมาณยี่สิบถึงสามสิบเออ
ห้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> ผมห้าเปอร์เซ็นต์นี่เรา
เออเออห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเขาก็จะไปลงตรงที่เขาชอบมากกว่าเว้ย
เออ
ทีเนี้ย แล้วทีเนี้ยมันมาหักตรงที่ เออเหมือนแบบว่าคนทุกคนมัน roleplay มาหมดแล้วเว้ยแล้วตอนนั้นเราแบบเริ่มไม่โอเคละเราก็เลยแบบไปออไปไปสั่งเขาว่าเออเนี่ยอยากได้แบบนี้แบบนี้
อืม อืม
เออแต่เขากลับบอกบอกว่าเออพวกผู้คนที่อยู่ในเซิร์ฟเราเนี่ยมันเริ่มติด roleplay กันแล้วพี่
เออ
แต่เออแบบมันมันก็ไม่ใช่แบบมันไม่ใช่เราอ่ะมันไม่ใช่ซีซาร์อ่ะคือ คือทุกอย่างมันเหมือนซีซาร์ไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแบบว่าทุกอย่างรูป ตางๆเออ
เออ่ ไอ้เหี้ย
แบนเนอร์ทุกอย่างมันเป็นแบบซีซาร์หมดเลยแต่เข้ามาแล้วมันมันไม่ใช่อ่ะ
ใช่ใช่มันเข้ามาแล้วมันไม่ใช่เซิร์ฟซีซ่าด้วยคือรู้อยู่ว่าเซิร์ฟซีซ่าเป็นยังไงเว้ย
เออ คือการโจรกรรมการแบบการปล้นมีถุงอะไรเขาเรียกว่าถุงปูนอะไรพวกเนี้ยเป็นเป็นหน้าพี่ซีดโปะหน้าขาวเหมือนเอาตลกอ่ะแต่ทุกอย่างในเกมดูจริงจังไปหมดเลยอ่ะ
เออดูแบบ
แต่ว่า
ดูแบบเป็น official ดูแบบไม่เป็น roleplay เซิร์ฟเวอร์ใหญ่ๆอะไรประมาณนั้นน่ะ
เออ
คือกูไม่ได้ต้องการอย่างนั้นด้วยกูต้องการเซิร์ฟเวอร์ที่กูต้องการแบบบ้านป่าเมืองเถื่อนเนี่ยทุกคนแม่งชนกันตายเซิร์ฟซีซ่าซากศพอย่างนั้นกูต้องการอย่างนั้นด้วย
เออ
เออแต่ว่าแบบเขากลับทำให้เราเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนี้แค่ครั้งเดียวนะมันเป็นมานานมากเลยเว้ย
ใช่พอมันมีเรื่องนี้ปุ๊บมันก็เริ่มมีข่าวว่าแบบเออเดี๋ยวแอดมินที่เขาดูแลเขาจะออกไปเปิดเซิร์ฟกันเอง
เออ
เออมันก็มีคนเตือนๆมาว่าเออพี่เริ่มระวังนะเครื่องที่พี่แบบเช่าไว้เขาอาจจะเอาไปเปิดเซิร์ฟของตัวเองแล้วก็ทิ้งเซิร์ฟพี่อะไรเงี้ยเออก็
<laughs>
ได้ยินมานาหูเลยแต่แบบว่าเออมันก็แบบเรารู้จักเขามานานอ่ะเราก็ไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นไงเข้าใจไหมก็ปล่อยผ่านไปไม่ได้คิดมากเออ
ใช่ใช่ เราไม่คิดว่าแม่งมันจะเป็นเรื่องจริงไง
เออไม่คิดว่าเป็นเรื่องจริงไง
จนกระทั่งแม่งมันเป็นเรื่องจริงด้วยไอ้เหี้ย
เออ
มันเพิ่งเป็นเรื่องจริงเมื่อวันนี้เลยครับวันที่ผมพูดเนี่ยนะ
เออวันนี้เลยอ่ะ
ใช่ครับครับ
คือวันเนี้ยแต่เช้าเลยเราก็รู้สึกแปลกๆแล้วก็เลยถามน้องแอดมินคนหนึ่งที่เขาดูแลไปว่าเออมันตกลงมันอะไรยังไงว่าไม่เห็นคืบหน้าเลยก็แบบ
อืม
เราก็เลยทักทักไปอีกอ่ะทีนี้แบบครั้งล่าสุดที่คุยกันก็คือ วันวันศุกร์มั้ง
อืม
วันศุกร์เราก็ทักเขาทุกวันนะศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ ล่าสุดอังคารพุธเนี่ยคือทักไปทุกวันเลยแต่เราทักเขาอยู่ฝ่ายเดียวเขาไม่ตอบเราเลยเว้ย
เออ
ไม่มีอะไรคืบหน้าไม่มีอะไรตอบเลย
เออเขาไม่ตอบเราเลยเออ
ก็เลยแบบ เออแม่งแม่งมันเริ่มแม่งแม่งสักพัก
เออ
มันก็ผผนวกกับบอยเริ่มสงสัยอะไรบางอย่างบอยก็เข้ามาคุยเออ
เออ เข้ามาคุยเริ่มสงสัยเริ่มแบบทำไมไอ้เหี้ยมึงมีกินมีใช้ดีจังอะไรประมาณนั้นน่ะ
เออ ใช่ใช่แล้วเราเราเป็นแอดมินอ่ะอย่างเราเอ่ออย่างเรากับบูมเนี่ยลงมาเซิร์ฟเราเห็นรถเห็นอะไรเราไม่รู้เรื่องหรอกเราเป็นแอดเราแบบลงไปเล่นอ่ะเออเรามาอัดคลิปอ่ะแต่สำหรับผู้เล่นด้วยกันอ่ะบอยเป็นผู้เล่นเว้ยบอยรู้ทุกคนรู้เวลาใครเจอกันเรารู้ว่าใครแม่งเติมหนักเข้าใจปะเห็นรถหรูๆเห็นอะไรอ่ะเออแล้วเงินมันไปไหนวะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ เออ
เห็นมีแต่รถ donate เต็มเซิร์ฟใครๆก็ขับรถแบบหรูๆทั้งนั้นเลยอ่ะเออแต่เงินมันไปไหนวะ
เออ เงินแม่งไปไหนวะไอ้เหี้ย
เออเงินไปไหนวะ
เงินทำไมเงินไม่มาหมุนเซิร์ฟและทำไมอัปเดตใหญ่แต่ละครั้งอ่ะไม่ต้องอัพไม่อัพไม่อัพแบบแก้ bug แก้เหี้ยเลยนะแม่งอัพกาชาเข้ามาเว้ย
เออ อัพกาชามาขายอย่างเดียวเลยแล้วแบบไม่ได้บอกเราด้วยนะว่าจะเอากาชาอะไรมาลงอะไรเงี้ย
เออ เอออัปเดตใหญ่พี่แม่งเอากาชามาลงไอ้เหี้ย
เออเอากาชามาลงทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบเป็นปัญหาคาราคาซังผู้เล่นเขา request มาให้แก้ bug ไม่ทำแต่ว่าแบบ
ไม่ทำ
เอากาชามาขายก่อน
เออขายเงินหาเงินก่อน และที่ล่าสุดก็คือแม่งพอเราไปคุยไปจ้ำจี้เสร็จแม่งแบบเหมือนกับแบบว่าเหมือนกับแม่งแบบพี่ผมแม่งอยากจะปิดเซิร์ฟเปิดใหม่ใช่ไหม
เอออารมณ์แบบว่าซีซั่นนี้ไม่ไหวแล้วพี่ขอเปิดอีกซีซั่นหนึ่งเลยได้ไหม
โอ้บ้าเออ
เออในใจเราก็คิดใช่มันเล่นใหม่อีกแล้วเหรอคือเขาก็เพิ่งเติมกันไม่ใช่เหรอวะเออเราเลยเรา
เออมึงเล่นใหม่อะไร ก็
เราเลยไม่โอเคก็เลยแบบว่าเออปฏิเสธไปไอไอเรื่องที่เขาขอมาคือประมาณวันศุกร์เว้ยเราก็มาลองคิดโอ้แม่งไม่ไหวว่ะทุกคนแม่งไม่ไหวแล้วอะเซิร์ฟแม่งดูไม่ได้แล้วอะมันพังไปหมดแล้วอะ
เออ
เลยกะว่าเออปิดปะ ลองปิดไหมวะ
ปิดไหม
เออปิดเถอะวะไม่ไหวว่ะอยู่ไปมันก็แบบ มันก็ทำร้ายคนคนเล่นด้วยอะ
เออ มันเลื้อรังอ่ะ
เออเออก็เลยทักไปเขาก็ไม่ตอบเว้ยแต่อยู่วันเสาร์เขาจัดกิจกรรมเติมเงินคูณสองเฉยเลยเว้ย
เออไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
เออ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
คือแม่งแบบ คือแม่งอยากตอนนี้แม่งคือพูดง่ายๆคือแม่ง เปิดให้เอาเอาเอาชื่อพวกกูบังหน้าไว้เว้ย ส่วนพวกมึงก็แบบไปใช้เซิร์ฟเวอร์กูหาตังค์จากคนที่แม่งไม่รู้เรื่องเข้าใจปะ
เออ ใช่เขาไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
เออ ไม่รู้เรื่องแล้วแบบแม่งในเซิร์ฟนี่แม่งปลุกปลุกระดมกันเก่งมากเว้ยว่าแอดมินอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วก็แบบแม่งเชื่อแม่งเชื่อบางคนเชื่อไปไกลเติมชิบหายหมดเลยเว้ยอย่างงู้นอย่างนี้สรุปแม่งคือยังไงไอ้เหี้ยผมก็เลยไปพิมพ์เลยวันนี้แม่งระเบิดเลยบอกเซิร์ฟเวอร์แม่งไม่ใช่ของเราอีกต่อไปแล้ว
อืม ใช่
แม่งเหมือนโดนขโมยอ่ะ
เออแต่เราก็เราก็ยังไม่ได้ใส่ความยังไม่อะไรนะคือ
เออ
คือถ้ามันบริสุทธิ์ใจมันก็ต้องเข้ามาคุยว่าเออพี่เกิดอะไรขึ้นว่าอะไรเงี้ย
ใช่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 
ใช่ป่ะแต่แต่ประเด็นคือหลังจากเรื่องมันแดงออกมามันไม่มีการคุยกันเว้ยคือ คือเขา แบบพับทุกอย่างหนีเลยเซิร์ฟปิดแบบปิดทันทีเดี๋ยวนั้นเลย
เออ พอเห็นเหมือนพอโพสผมปุ๊บนะไม่ไม่กี่นาทีเซิร์ฟไม่ปิดเลยเว้ยผมไม่ได้ไปกดกดปิดนะผมปิดเซิร์ฟไม่เป็นด้วยซ้ำเออ
เออเซิร์ฟ เออปิดไปเลยอ่ะ ใช่ปิดไปเลยอ่ะหายไปเลย
ปิดไปเลย แล้วดิส และ Discord เซิร์ฟเรากูก็ถูกเตะออกไอพี่ก็ถูกเตะออกเว้ย
เออ เออเตะเตะออกเลยอ่ะงงเลย
เตะออกหมดเลยแต่ประเด็นเดชะบุญแม่งมันเสือกมีเด็กของเราในนั้นคนหนึ่งที่แม่งเสือกไม่โดนเตะออกเว้ย
ใช่
เออก็เลยทำให้รู้อ๋อไอ้เหี้ยมึงเตะพวกกูออกแล้วก็หนีคดีหนีความ และทำไมถึงไม่เข้าอะไรมาคุยอะถ้ามึงบริสุทธิ์ใจจริงอะ
ใช่
เออก็แค่อยากจะอยากจะอยากจะถามแค่นั้นนะทำไมถึงไม่เข้ามาคุยบริสุทธิ์ใจจริงแล้วเงินเงินที่ได้หายไปไหนเงินน้องๆที่เขาเติมก็ไปหายไปไหนเออไปทำเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่าไม่หรอกไม่ทำหรอกไอ้เหี้ยเชื่อกู จริงๆกูว่าแม่งหลอกกิน แน่ๆ
ใช่ไปไปมาๆเขาจะมาโทษหัวชื่อเนี่ยซีดซาร์เนี่ยไอ้ห่า
เออเขาจะมาโทษอ่ะ
กินเงินแล้วปิดเซิร์ฟหนีเนี่ยเออเขาจะมาโทษพวกกูเนี่ย
ไอ้เหี้ยพวก พวกเหี้ยนี่ปิดเซิร์ฟหนีไอ้ลิลัดปิดเซิร์ฟหนีโอ้โหแม่งไม่ได้นะจริงๆพวกผมแม่งจัดการอะไรเซิร์ฟเวอร์ตัวเองไม่ได้แล้วเว้ย
เออยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ
เออไอ้เหี้ยโดน โดนเซิร์ฟตัวเองแบนแม่งปลดแบนตัวเองไม่ได้อะ ต้องให้ต้องให้แบบแอดมินที่แบบไอ้เหี้ยแม่งสองคนนั้นแม่งปลดให้อ่ะผมก็ไม่อยากจะบอกชื่อบอกอะไรนะแม่งเป็นเป็นการประจานด้วยนะก็นั่นแหละครับตามนั้นก็สำหรับใครที่เจอเซิร์ฟเวอร์ซีซาร์นะครับและเป็นหน้าพวกผมหรือรูปหมาอะไรก็ตามแต่ก็อย่าไปเล่นครับหน้าพวกนั้นมันหลอกแดกหมดเลยพวกผมก็คงจะไม่ทำเซิร์ฟเวอร์กันอีกแล้วนะก็แม่งเข็ดจริงๆนะคือมันมันมานานแล้วเออมันมานานแล้วเข็ดจริงๆครับ
เออ เออ
ก็ขอขอบคุณมากนะครับใครที่เข้ามารับชมก็ปัญหาก็คาราคาซังมานานแล้วนะฮะก็เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆคือแอดมินแม่ง ไอ้เหี้ยใช้เชือกพวกกูบังหน้าแล้วก็หลอกแดกเงินคนในเซิร์ฟนะครับให้ตัวเองสบายแค่นั้นแหละแล้วก็ไม่ยอมปรับปรุงเซิร์ฟตามที่พวกผมบอกนะครับก็ตามนั้นแหละครับขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยติดตามและคอยเล่นเซิร์ฟเวอร์ซีซัสเรามาตลอดนะครับนะวันนี้ก็ต้องถึงจุดจบแล้วแบบจบไม่สวยด้วย
อืม
bad end
เออ แบดเอ็น
bad end มากๆเลยนะครับ bad end แบบพระเอกตายเลยอะตายสองคนด้วยพระเอกพระรองตายสองคนเลยโอ้
เออ ตาย ตายหมดอ่ะ
โอเคครับก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับไปเจอคลิปหน้าบ๊ายบายครับ